สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆน่ารักนะคะ ต่อยอดจากดอกบัวดาวค่ะแม่นิดพับให้น้องเค้กน้องเค้กเลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นดอกแสงจันทร์นะคะ ง่ายๆสบายๆค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ เกสรบัว ใครที่ยังทำไม่เป็นเข้าไปดูที่ช่องของแม่นิดน้องเค้กนะคะ วิธีพับเกสรดอกบัวค่ะ มีทั้งแบบแยกสีและไม่แยกสีเนาะ พอเราทำแบบนี้ได้นะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นกากเพชรใสค่ะ ทีนี้ดอกนี้สามารถทำได้ทุกแบบของริบบิ้นนะคะ เนื้อทราย เนื้อมัน หรือกากเพชรทึบเพชรใส ในแบบที่แม่นิดสาธิตกากเพชรใสนะคะ แบบนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ จำนวน แปด เส้น หลังจากนั้นเราก็จะมาสอดริบบิ้นเพิ่มก็คือแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปด้านที่เป็นกากเพชรนะคะ อยู่ด้านบนแล้วก็สอดเข้าไปใต้ปลายริบบิ้นเส้นที่เราตัดเนาะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ สอดเข้าไปลึกๆเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ สอดครบแล้วค่ะ เรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้พลิกกลับมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำเกสรตรงกลางกันนะคะ เกสรตรงนี้เนาะ เกสรแหลมๆนี้เนาะ อ่า วิธีการนะคะ บิดอย่างนี้ค่ะ บิดแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ามาที่กลีบทางซ้ายของเขานี่แหละค่ะ เห็นไหมเอ่ย สอดเข้ามากลีบนี้นะ นี่ค่ะ นี่นะ มาเรียง ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ สอดเข้ามาแบบนี้นะคะ แบบนี้พับริบบิ้นแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็สอดเข้ากลีบด้านซ้ายที่เป็นกลีบบัวนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย แบบนี้นะ ทำแบบเดียวกันค่ะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ วันนี้แม่นิดเอากล้องลงต่ำไม่รู้จะโฟกัสไหม เพราะว่าเอาขึ้นสูงก็ดูไม่ชัดค่ะ พอเอาลงต่ำก็จะเห็นแบบมุมแคบนิดนึง อย่างนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้แม่นิดก็จะทำเร็วขึ้นนะคะ ใครไม่ทันก็กดสต็อปคลิปไว้ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นแล้วค่อยมาทำต่อในขั้นตอนถัดไปกันนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราสอดครบทั้งแปดเส้นแบบนี้ เราก็จะมา ดึงให้กระชับ ทีนี้กล้องของแม่นิดก็จะแบบ เหมือนจะจะโฟกัสแล้ววุบวับวุบวับยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เป็นกล้องจากโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่จริงๆมัน มันก็ไม่น่าจะเป็นนะคะ แต่ไม่รู้แม่นิดจะต้องไปตั้งค่าตรงไหน ทำไม่เป็น <laughs> ดึงให้กระชับแบบนี้ประมาณนี้โดยประมาณนะคะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ แล้วเราก็สอดเก็บลอดสามนะคะ สอดลอดไปตามแนวแบบนี้ค่ะ สอดริบบิ้นหน้าเส้นของตัวเองนะคะ ลอดสามไปเลยค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย แบบนี้นะ นี่ค่ะ ลอดสามไปแบบนี้เลยนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เมื่อสอดครบดึงให้กระชับเบาๆนะคะ พลิกมาดูฝั่งนี้ด้วยว่าเสมอกันหรือยัง ตรงนี้ค่ะ ถ้ายังไม่เสมอกันแล้วก็ค่อยๆดึงอย่างนี้นะคะ จากดึงตรงนี้แล้วก็มาดึงฝั่งนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็ดึงให้กระชับ เท่าๆกัน อันนี้ยังไม่กระชับเราก็มาดึง อ่า พอได้แบบนี้แล้ว ค่ะ พอดึงให้กระชับเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำในขั้นตอนถัดไปนะคะ เส้นที่เราจะหยิบก็คือเส้นนี้ เราจะมาสอดตรงนี้ ตรงที่เป็นนะคะ สอดลงไปใต้กลีบสีชมพูนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะ ต้องเป็นสีชมพูตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ใต้กลีบชมพู เราจะจับเส้นนี้ เราจะข้ามมาหนึ่งเส้นบิดริบบิ้นก่อนนะคะ บิดริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ อ่า แล้วก็บิดเหมือนกลีบบัวลงอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าเราข้ามแล้วมาสอดตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ตามที่เรามาร์กไว้ให้ดูเนาะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้พยายามดึงให้โค้งๆขึ้นด้านบนนะคะ เพื่อให้กลีบโค้งๆอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ เราจะไม่ดึงแน่นมากค่ะ ประมาณนี้ อ่า ดูอีกทีนะคะ พอจับเส้นนี้เราก็จะมาสอดตรงนี้เนาะสอดใต้สีชมพูนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย อ่า มันเป็นสีเดียวกันเนาะนี่ค่ะ สอดใต้ชมพู นี่เห็นไหมคะ นี่ บิดเหมือนเดิมค่ะ บิดเหมือนกลีบบัว แต่แค่ข้ามแล้วสอดเท่านั้นเองค่ะ บิดอย่างนี้นะคะ บิดให้เฉียงเฉียงนิดนึง ดึงไม่ต้องกระชับมาก ให้โยงโยงขึ้นไว้ข้างบนอย่างนี้ ให้โค้งๆขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ดอกของเราก็จะสวยงาม ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็สอดตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อ่าสุดท้ายก็ต้องสอดเข้าไป ในกลีบด้านในนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่นะ โอเค ครบทั้งแปดเส้น เห็นไหมคะ เราก็จะได้กลีบบัวที่โค้งๆแบบนี้ อ่า ทีนี้เราก็จัด จัดให้สวยงาม อันไหนที่ดึงแน่นไปเราก็ขยับขึ้นมานะคะ ทีนี้ถ้าเราพอดีแล้ว เราก็ทำกลีบบัว ปทุมมาหนึ่งชั้น ง่ายๆค่ะ ดอกนี้คือง่ายๆเลย ก็คือทำ ต่อมาจากดอกบัวดาวเนาะ กลุ่มนี้อยู่ในตระกูลของบัวดาวค่ะ เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ยกขึ้น กลีบบัวนะคะ ปิดแบบนี้ นะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เลยค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้สำคัญค่ะ ถ้าเราทำ ดอกอ่าส้มกระชับ กลีบบัวของเราก็จะตั้งสวยงามนะคะ แบบนี้ ถ้าเราทำส้มหลวมๆ กลีบบัวของเราจะ ไม่มีที่ยึดนะคะ เหมือนจะโคลงเคลงนิดนึง หลายคนก็สงสัยว่าทำยังไงกลีบบัวถึงจะตั้งอย่างเงี้ย ทำไมโดนหนีบโดนนู่นนี่นั่น มันจะขึ้นอยู่กับการทำลูกส้มด้วยนะคะ ถ้าลูกส้มหลวม กลีบบัวเราก็จะแบบ ยึดไม่แน่นนะคะ ทุกคนนึกออกเนาะ อ่า ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ ครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ทีนี้เราก็ยังสามารถจัดได้นะกลีบตรงนี้ถ้าเราโดนหนีบโดนดึงมากเกินไปเราก็สามารถที่จะดึงขึ้นมาแต่ของมินิตรงนี้คือพอดีแล้วกระชับแน่นพอดีนะคะ เกสรตรงกลางน่ารักมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สอดย้อนกลับขึ้นมานะคะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ <laughs> ขออภัยเล็บแม่นิดนะคะ เล็บยาวลืมตัดเล็บ <laughs> น่ากลัวมากเลยสอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ ทุกคนแบบนี้ จริงๆถ้าเรามีเล็บมันก็สะดวกในการหยิบริบบิ้นด้วยค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้ตัด ให้สั้นมาก ดอกเล็กๆน่ารักค่ะ ทุกคนสามารถทำ ริบบิ้นเนื้อทรายอยู่ที่ราคาตัวเปล่าห้าบาทได้เลย เท่าๆกับดอกบัวดาวนะคะ ทีนี้ถ้าเราเพิ่มเป็นกากเพชร เพชรใสเพชรทึบธรรมหรือเพชรอะไรก็ตามลวดลายต่างๆ เราก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบาทเป็นหกบาทหรือเจ็ดบาท แล้วแต่ฝีมือของเรานะคะ ทำออกมาสวยก็สามารถอัพราคาได้ดีอ่าสอดครบทั้งแปดเส้นแล้วได้หน้าตาแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ทีนี้กลีบถัดไปใครจะทำเหมือนกลีบบัวดาวก็ได้เป็นสองชั้น เป็นปทุมมา ทั้งสองชั้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ สวยเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ แบบนี้เนาะ อ่ะแม่นี่ลองทำให้ดูเนาะ ก็จะลงมาอย่างนี้ กลีบด้านบนจะไม่โดน โดนหนีบนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าแบบที่แม่นิดบอกเนาะก็คือ ทำส้ม กระชับแน่นพอดี กลีบด้านบนเขาก็ยังคง คงรูปแบบนี้ค่ะ จะไม่โดนหนีบมาก จะได้หน้าตาแบบนี้ จะสวยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะ แต่ว่า ในแบบของมันนี่จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมันนี่พาทำแบบนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยถ้าใครทำถนัดทำเก่งแล้วก็มามาทำแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคนเป็นเหมือนบัวดาวนะ อ่า ปึ๊บ ก็อย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็บึ๊บมาแค่นี้เอง ง่ายกว่ากลีบบัวปทุมมาอีกชั้นหนึ่งไหมคะทุกคน แต่ว่ามันก็จะได้ ให้ความรู้สึก ที่แตกต่างกันออกมาอีกนิดนึงเนาะ อ่า ทีเนี้ยเราก็ทำอย่างนี้ค่ะ นี่นะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง นี่ อีกกลีบหนึ่งเนาะ ฮึบ ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ อย่างนี้ อ่ะ ไม่ได้ทำผิดอีกแล้ว นี่เห็นไหม เพลินไปเลย ต้องอย่างนี้ค่ะทุกคน แล้วก็อย่างนี้ไม่ต้องบิดค่ะทุกคน แค่นี้เองนะคะ ง่ายกว่า ง่ายๆสบายๆนะคะ ก็คือ เราสามารถที่จะเป็นดอก ทำไว้ในยามว่าง เมื่อลูกค้าทักมาเราก็มีดอกนี้เป็นสต็อกได้เลยค่ะ สวยน่ารักทำง่าย เวลาว่างๆแม่นิดก็จะนั่งพับเกสรบัว เกสรบัวทิ้งไว้ เยอะๆๆๆๆ ทีนี้พอลูกค้าถามว่า มา มาสั่งเรา เราก็ถามว่าอยากได้ดอกแบบไหน เราก็มีฐานของเราแล้วก็คือ กลีบ เกสรบัวข้างในของเรา เราก็มาเพิ่มริบบิ้นต่อยอดเอาได้เลยเนาะ อืม แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ทำเรียบร้อยครบทั้งแปดเส้นนะคะ ได้กลีบน่ารักอ่อนหวานนะคะ หลังจากนั้นก็ สอด ตัดริบบิ้นแล้วก็สอดเก็บได้เลยค่ะ ตัดริบบิ้นให้เหลือประมาณสามเซนติเมตรแล้วก็สอดเก็บนะคะ ตัดริบบิ้นให้เหลือประมาณนี้ค่ะ สามเซนติเมตร แล้วก็สอดเก็บได้เลยค่ะ อันนี้ยังยาวไปนะคะ ทุกคนยาวไปก็ตัดออกได้เลยเนาะ เดี๋ยวมานี่ลองสอดดู อ่า พอได้เยอะค่ะ สอดแบบนี้นะคะ โอเค แน่นกระชับใส่เหรียญทีหลัง ใส่ก้านปักแจกันนะคะทุกคน หรือว่าใส่ก้านเป็นไม้เสียบธนบัตรก็สวยน่ารักค่ะ ง่ายๆสบายๆ ไม่ ไม่ ไม่มีขั้นตอนที่เยอะเนาะ เรียบร้อยค่ะ กลับดอกมาดูสวยงามและน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เป็นกลีบแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบกลีบของบัวดาวนะคะทุกคน นี่คือรูปแบบที่เราทำกลีบแบบบัวดาวนะคะ แบบบัวปทุมมาสองชั้นก็สวยและน่ารักนะคะทุกคน ใครจะเพิ่มเป็นกลีบสีเขียวก็ได้ค่ะทุกคน